For Good Mornings ชีวิตที่ดีมาจากจุดเริ่มต้นที่ดี SC ASSET เชื่อว่าบ้านไม่ได้เป็นแค่ที่พักอาศัย แต่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในทุกๆเช้าของคุณด้วย เราจึงตั้งใจที่จะส่งเสริมการสร้างมิตรภาพที่ดีระหว่างเพื่อนบ้านในทุกๆโครงการของเรา เพื่อให้บ้านเป็นจุดเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับทุกเช้าของคุณ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ โครงการ farm RAK ปลูกผัก ปลูกเพื่อนครับ เราได้เริ่มต้นโครงการ farm RAK ปลูกผัก ปลูกเพื่อน โดยแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์และต้นกล้าอ่อนของพืชผักอินทรีย์ ให้ลูกบ้านได้นำไปปลูก และดูแลต่อที่บ้าน เมื่อถึงเวลาที่ผลผลิตเติบโตงอกงาม เรามีกิจกรรมส่งเสริมเพื่อให้เพื่อนบ้านนำพืชผักมาแลกเปลี่ยนกัน ทำขนมโฮมเมดมาแบ่งกัน ทำให้เกิดบทสนทนาพูดคุย ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกัน เกิดความเอื้อเฟื้อแบ่งปัน ให้ความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆต่อกัน จนกลายเป็นมิตรภาพที่ดี ในหมู่บ้านที่อบอุ่น เปรียบเหมือนสังคมไทยไม่มีรั้วในสมัยก่อน และหวังให้เกิดเป็นวัฒนธรรมการแบ่งปัน ที่ค่อยๆขยายตัวกว้างขึ้น ทีละนิด ทีละนิด และนี่เป็นอีกหนึ่งความตั้งใจจาก SC ASSET ที่มุ่งหวังจะจุดประกายให้สังคม ได้เห็นถึงความสำคัญของการแบ่งปัน จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ส่งต่อความสุขจนงอกเงยเป็นไม้ใหญ่ แห่งความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สร้างร่มเงาแห่งสังคมไม่มีรั้ว เป็นบ้านที่มีเพื่อน เพราะทุกคนคือเพื่อนบ้านตลอดไป